สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับปูเป้อีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เป้จะพาไปชมรถเข้าใหม่อีกคันหนึ่งนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยค่ะ เป็นเจ้า Honda Jazz นะคะ คันนี้เป็นรุ่นตัว V นะคะ เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันที่รายละเอียดรถเลยค่ะสำหรับด้านนอกนะคะ ไฟหน้าจะเป็นไฟ Multi Reflector นะคะ กระจังหน้าจะเป็นแบบโครเมียมค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟสปอตไลท์นะคะ จะได้เป็นแบบ Daytime Running Light นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่รอบๆรถนะคะ รอบๆรถคันนี้นะคะ อันนี้ได้เป็นล้อแม็กจากโรงงานนะคะ เป็นยางปีใหม่นะคะ ยางปี สองพันยี่สิบ ทั้งสี่เส้นค่ะ สภาพเดิมทั้งคันนะคะ ไฟเลี้ยวติดมากับตัวรถด้านข้างนะคะ ซ้ายขวา เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาแจ๊สสีขาวอยู่นะคะ แนะนำเป็นคันนี้ได้เลยนะคะ สภาพใหม่เอี่ยมมากๆเลยนะคะ เข้ามาดูได้นะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ มีนบุรีกรุงเทพนะคะ ถ้าใครมาไม่ถูกนะคะ โทรมาหาเป้ก่อนก็ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สอง ห้า แปด แปด สอง เก้า ค่ะ อันนี้จะเป็นรอบๆคันนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้เลยค่ะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพใดๆนะคะ เดี๋ยวเป้พาไปชมที่ภายในตัวรถกันนะคะ ว่าจะสวยแค่ไหนค่ะสำหรับภายในตัวรถคันนี้นะคะ จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ บอกได้เลยว่าสวยมากๆเลยนะคะ สภาพป้ายแดงมากค่ะ ในส่วนของด้านข้างประตูนะคะ จะเป็นแบบปรับออโต้นะคะ ฝั่งคนขับนะคะ มีโหมด Econ นะคะ ประหยัดน้ำมันค่ะ มีระบบ เอ บี เอส นะคะ ป้องกันการลื่นไถลนะคะ ช่องนี้นะคะสามารถเก็บของได้ด้วยนะคะ จะวางแก้วน้ำก็ได้ค่ะ สำหรับพวงมาลัยนะคะ จะเป็นแบบ มัลติฟังก์ชันนะคะ มีปุ่มปรับลดเพิ่มเสียงนะคะ ฟังวิทยุนะคะ เป็นปุ่ม Engine Start นะคะสำหรับคันนี้ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถแจ๊สนะคะ สีขาวขาวแบบนี้อยู่นะคะ รีบเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้มีคันเดียวค่ะ เข้ามาแค่คันเดียว อันนี้จะเป็นในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ สภาพเบาะ ใหม่มากๆเลยนะคะ ไม่มีรอยช้ำนะคะ ใหม่เหมือนเราได้ป้ายแดงเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะคะ รีบจับจองหรือโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ปูเป้ค่ะ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สอง ห้า แปด แปด สอง เก้า ค่ะ มาดูในส่วนของด้านหลังนะคะ ห้องเก็บสัมภาระคันนี้นะคะ สำหรับคันนี้นะคะน็อตไม่มีรอยขยับเลยนะคะ
หนึ่งกิน
สภาพใหม่มากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้เรายังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ เข้ามายังไงก็แบบนั้นเลยนะคะ สวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ เราก็จะมีในส่วนของแม่แรงนะคะ แล้วก็มียางอะไหล่ให้ครบเลยนะคะ นี่นะคะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ สำหรับห้องเครื่องคันนี้นะคะ สภาพเดิมๆนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ แล้วก็เป็นที่กำลังจับตามองนะคะ ลูกค้าหลายท่านนะคะ ถามเข้ามานะคะ ถึงสีขาว รถยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ อันนี้น็อตไม่มีรอยขยับเลยนะคะ รับประกันได้ว่าไม่มีการชนมาอย่างแน่นอนค่ะ สติกเกอร์มอกนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ โทรหาปูเป้ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สอง ห้า แปด แปด สอง เก้า ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ เสนอราคาขายเพียงแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเบาๆนะคะ เพียงเดือนละ เก้าพัน บาท รีบเลยนะคะ รีบเข้ามาดูได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรี กรุงเทพค่ะ